<laughs> ครับผมก็ ไปชมกับพี่นัททิวเลยครับ
สวัสดีครับผม ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมว่าฉัน คือใคร ลืมทุกๆอย่าง ลืมคนที่รักกัน ลืมว่าใครที่คอยห่วงใย ทุกวัน เมื่อเธอร้องไห้ ลืมว่าใครเช็ดน้ำตาโปรดมองที่ฉัน ก่อน ที่ย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้ง แต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้
ขอบคุณครับผม
ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมหมดแล้วจริงๆลืมทุกๆสิ่ง ที่เธอเคยพูดมา ลืมเยื่อใยที่เคยอยู่ใน สายตา ลืมว่าฉันอยู่ ตรงนี้เพื่อรักเธอโปรดมองที่ฉัน ก่อน ที่ย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้งแต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้ แม้เวลาในใจของเธอจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ให้รู้ว่าความรักฉันจะอยู่ที่เดิม เธอกอดเธอไว้ ทุกๆคืนอยู่ตรงนั้นเหมื เธอตื่นให้เธอได้จำว่าฉันรักเธอแค่ไหน โปรดมองที่ฉันก่อนที่ย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้งแต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอ จำได้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่ารักเธอ ตลอดไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ เพลงเมื่อกี้นี้นะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับผมชื่อเพลงว่า ขอบคุณมากครับชื่อเพลงว่าต่อให้เธอจะลืมนะครับผมก็เป็นเพลงใหม่นะครับที่จะอยู่ในอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะครับผมชื่ออัลบั้มว่า natthew The Passion นะครับอัลบั้มวางแผงเมษานะครับอย่าลืมนะฮะช่วยกันอุดหนุนของแท้ขอบคุณมากครับผมครับผมก็ระหว่างรออัลบั้มนะครับอย่าลืมขอตามคลื่นวิทยุกันด้วยนะครับผมสำหรับเพลงเพลงนี้ <laughs> ขอที่นี่ด้วยนะครับ True Music นะฮะ ในวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเพลงสนุกๆมามอบให้กับทุกๆท่านนะครับผมเป็นเพลงจาก The Winners Project นะครับผมก็ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวยืนสแตนบายสักครู่ <laughs> เพลงนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่าเพราะเธอ ครับผมไปฟังกันเลยครับ เสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เพราะเธอ ที่ทำให้ดวงดาวเต็มฟ้า ที่ทำให้เมฆหมอกบางสายตา นั้นเลือนหายตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา เพราะเธอ ที่ทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป ที่ทำให้คนเล็กๆดูยิ่งใหญ่ สำหรับฉันทุกครั้งที่เธอมองมา ดูมือแล้วที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแค่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป เพราะเธอ เธอคือลมที่พัดแผ่วเบา พยุงให้ฉันหยัดยืนเหมือนเก่า ข้ามภูเขาที่มันยากเย็นเหลือเกิน เพราะเธอ เธอคือดวงตะวันที่สดใส ที่ทำให้ความเหน็บหนาวนั้นหายไป อบอุ่นใจทุกครั้งที่เธอมองมาว่าไง ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ช่วยกันร้องเร็ว ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ว่าไง เสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว น่ารักมากครับ แม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไรแต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอ ดไป โอ้ ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ขอบคุณครับ
โอ้ สวัสดีครับ Natthew
สวัสดีครับพี่เดิน
นัททิ
สวัสดีครับ
ว
สวัสดีครับผม
Natthew
นี่ นัททิวยืนเฉย
ยืนเฉยๆ
ดูพวกพี่
ๆเราสามคนเตรียมตัว3 2 1ไม่รู้ว่าวัน
พรุ่งนี้จะเป็น
เช่นไร
ไร
เรียนจากเมื่อกี้นี่เลยใช่ไหม
โอ้
ซ้อมกันมาเต็มที่
ฝึกมา
ซ้อมอยู่หลังเวที
ไม่ แต่ผมชอบท่านี้มากเลยนะ
เฮ้ยมีคนกรีดด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิอันนี้ไม่มีนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณแฟนคลับ Natthew มากครับ ขอบคุณแฟนคลับ Natthew จริงๆขอบคุณมาก
เอานี่ มาคุยกันก่อน
ครับผม
แน่นอนว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงเราจะเห็นนัททิวเต้นน้อยนะไม่ค่อยเห็นจะเต้นแต่เพลงนี้เป็นเพลงขอบคุณแฟนๆ
ครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกทำเพลงเร็วครับปกติไม่มีเพลงช้า
ครับ
ตอบตามตรงก็คืออยากมีเพลงเร็วบ้าง
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าจะทำเพลงเร็วแต่ว่าทีนี้มันอยู่ที่เนื้อหาแล้วล่ะว่าเราอยากพูดถึงอะไรทีนี้เนี่ยการที่จะขอบคุณแฟนแฟนเพลงแฟนคลับเนี่ย
อ๋อ
อืม
ส่วนมากแล้วเขาจะนำเสนอออกมาในความซึ้งช้าอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบเอ้ยอยากเปลี่ยนไปบ้าง
ครับ ไม่แต่ก็ดีนะเพราะว่าพอเพลงช้าที่ไรจุ๊บตลอดเลยอ่ะ
จุ่ม
พี่คิว
เฮ้ย
ทำไมนะ
พี่คิว
ตอนไปสยามเด็กเล่นก็เล่นแบบนี้
ไม่
พี่คิว
แล้วนะ
ก็ดีแล้วเพราะเพลงช้าที่ไรผมเห็นก็จุ๊บนางเอกจุ๊บนางเอกตลอดเลย
เดี๋ยว
ไม่เข้าใจกัน
เรื่องจุ๊บนี่เป็นเรื่องปกติของนัททิวนะแต่ผมรู้สึกว่านัททิวเหงื่อแตกร้อนถอดกระดุมสิพี่คิวถอดกระดุม
ครับ
เฮ้ย ตายเลยแฟนคลับตายเลยอย่างงี้ตายเลย โอ้โหมองกล้องกันใหญ่
เดี๋ยวถอดไปก็ไม่เห็นอะไรไหมมีเสื้ออยู่ข้างในตัวหนึ่ง
ปะโถอารมณ์เสียวเลย ใช
เออ่ งั้นเปลี่ยนถอดเสื้อมีเสื้อในตัวถอดเกงก็ได้วะ
โอ๊ย
เอาอย่างนี้
ครับผม
วันนี้นัททิวไม่ได้มาคนเดียวขอเสียงปรบมือต้อนรับพัชชาและก็น้องบอสด้วยคร
ครับ
เฮ้
ับ
ย
เฮ้ย